สวัสดีครับ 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 เราคุณครูผู้ต้านทานสีสันกันทั้งหลาย วันนี้ครับผมจะพา โอ้ มีแท่งไฟติดมือมาด้วย แต่ผมแก่เกินไปที่จะไปดูไอดอลแล้วแหละ วู้ ไอดอลครับ และในวันนี้เราอยู่กับอีเวนต์ นั่นแหละ อีเวนต์นั่นแหละ ที่มีตัวละครนำเป็นน้องส้มมาลีใจเย็นนะใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นหัวหน้าบรรเทาทุกข์ที่ชอบทุบก่อนบรรเทา และหัวหน้าแม่ชีที่มีรอยยิ้มฮิวใจ ฮิวใจ เอาเป็นเสียงฮิวใจไปก่อน
あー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 。
เส้นทางสู่การเป็นไอดอลของพวกเธอจะเป็นเช่นไร อย่าลืมทุบตู้ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ เพื่อร่วมตะลุยเกลือไปพร้อมกัน เข้าสู่เนื้อเรื่อง แค่ชื่อเกริ่นนำก็พีคแล้วครับ ต้องมีผู้เชี่ยวชาญอยู่เบื้องหลังแน่นอน แต่ไม่เราจะเจอกับมาลีที่กำลังพยายามขอโทษคุณครูอยู่ พร้อมยังบอกอีกว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ก็เพราะตัวเธอเอง เธอเลยกำลังพยายามจะเคลื่อนไหวเพื่อแก้ไขปัญหา โดยทำในสิ่งที่คุณครูหลายคนไม่คาดคิด แม่ชีแห่งทรินิตี้กำลังใช้ปืนจ่อไปที่เด็กอันธพาลเพื่อปล้นมอเตอร์ไซค์ครูช็อกผู้เล่นช็อก น้องหมวกกันน็อกช็อกคาโยโกะก็ช็อกใจเย็นนะใจเย็นยังไม่ทันที่น้องหมวกกันน็อกจะได้ครุ่นคิดแต่อย่างใด มาลีได้จ่ายค่าเช่ามอเตอร์ไซค์เป็นตะกั่ว2 เม็ดเฮ้ย แล้วยังทิ้งท้ายอีกว่าทั้งหมดนี้ก็เพื่อกอบกู้ทรินิตี้ได้เวลาย้อนไปก่อนที่จะกำเนิดแม่ชี2นัด มาลีกับแม่ชีคนที่แรงเยอะกว่ากำลังทำงานและพูดคุยกันไปตามปกติ จนกระทั่งมีข้อความมาจากหัวหน้าแม่ชีส่งตรงมาถึงมาลี และดูเหมือนว่าซากุระโกะต้องการความช่วยเหลือ มาลีจึงได้รีบมาหาซากุระโกะแต่เมื่อมาถึงก็ได้พบเห็นสองหัวหน้ากำลังเล่นเกมจ้องตาแสน enjoy กันอยู่ enjoy ใช่ไหม พอทั้งสองคนได้เห็นมาลีก็ได้รีบกูกันเข้ามาเพื่ออธิบายสถานการณ์ก่อนที่มาลีจะมาถึง มาลีถึงกับกุมขมับ เอาล่ะ อีกคนก็ชอบใช้คำพูดเรียกลูกปืน ส่วนอีกคนก็ชอบทุบก่อนบรรเทา มาลีไม่ได้กล่าวแต่อย่างใด มิเนะจึงได้เริ่มอธิบายให้ฟังว่า ตอนนี้ที่ทรินิตี้กำลังจะจัดงานคาร์นิวัลที่มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย โดยอีเวนต์หลักของงานนี้นั่นก็คืออีเวนต์ไอดอลซึ่งเป็นอีเวนต์พิเศษ เพราะไม่ได้มีแค่ทรินิตี้เท่านั้นที่จะร่วมแสดง แต่จะมีนักเรียนจากโรงเรียนอื่นที่จะมาเข้าร่วมแสดงกันอีกด้วย Yes ท่านประธานไอดอลครับ ขอโทษครับ <coughs> มันเป็นโอกาสสำคัญที่จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ที่ไม่ดี ของชมรมอัศวินบรรเทาทุกข์และชมรมซิสเตอร์ มาลีสงสัยชมรมของพวกเรานั้นมีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอครับบอส ครับ ก็ตามที่กล่าวไปข้างต้นเลย อีกคนก็ชอบใช้คำพูดเรียกลูกปืน ส่วนอีกคนก็พร้อมที่จะทุบก่อนบรรเทา ต่อซากุระโกะจึงได้บอกความตั้งใจของตนกับมิเนะให้ฟังว่า พวกเราจะเป็นไอดอล ช็อก ช็อกกันหมดเลย เพื่อเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของสองชมรม มาลีจึงอาสาที่จะช่วยอีกแรง และได้รับ quest ใหญ่มา3 quest นั่นก็คือ ชุด ท่าเต้น เพลง แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์นั้นจะเริ่มกลับไปเป็นเหมือนตอนต้นอีกแล้ว มาลีจึงได้รีบตัดจบ และขอเวลาสัก 2-3 วัน ในการเตรียมแผนงานให้สำเร็จ เอาล่ะ ได้เวลาเปิดตัวตัวละครหลักอีกคน เอโยมาลีแม่ชี2นัด จะโดนแม่ชียิงก็วันนี้แหละเซนเซได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดพร้อมกับบอกกับมารีไปว่าจะพามารีนั้นไปศึกษาเรื่องไอดอลกับนักเรียนจากโรงเรียนอื่นกันในวันพรุ่งนี้มารีรู้สึกเกรงใจเป็นอย่างมากเพราะกลัวคุณครูนั้นจะติดงานแต่เซนเซไม่คิดอย่างนั้นพร้อมกับบอกคำพูดสุดเท่ตั้งจิตอนุโมทนาสาธุขออย่าให้ลินจังจับได้เอาล่ะที่แรกที่เราจะไปกันนั้นก็คือเกเฮนนาวู้ท่านประธานไอดอลตอนนี้เรามาทำ quest แรกที่อาบิดอสนั่นก็คือชุดเซนเซกับมาลีกำลังพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญไอดอลท่านหนึ่งเพื่อที่จะทำ quest ให้สำเร็จพอรู้ว่าแม่ชีกับคุณครูนั้นต้องการความช่วยเหลือผู้เชี่ยวชาญบัตรทองจึงตอบ say yes และพร้อมที่จะดันอย่างเต็มที่แต่มาลีนั้นสงสัยว่าคนอื่นในโรงเรียนนั้นหายไปไหนหมดพูดไปก็ไม่เห็นภาพโนโนมิจึงพาทั้งสองคนนั้นไปหาคนอื่นที่กำลังยุ่งกับการจับแมวและน้องแว่น เฮ้ยลุงคอพับคุณครูกับมาลีจึงได้รับรู้สถานการณ์ว่าสาเหตุที่น้องแมวพาร์ทไทม์และน้องแว่นเซียนคอปเตอร์กำลังเกี้ยวกาดอยู่เพราะว่าต้องไปเป็นไอดอลอูโดฮะครับขอใหม่ขออภัยครับเพราะต้องไปเป็นดูโอไอดอลที่ต้องใส่ชุดแบบนั้นเข้าร่วมงานไอดอลเพื่อหาเงินมาใช้หนี้น้ำตาแทบไหลแต่ทั้งสองคนนั้นอายเกินไปที่จะใส่ชุดแบบนั้นไปแสดงจึงตั้งใจที่จะพูดคุยด้วยลูกปืนไปอีก 2-3 วันแต่เป็นแบบนั้นไปไม่ได้ในเมื่อสัญญาแล้วต้องรักษาคำพูดได้เวลาพูดคุยฉบับอาบิดอสกันแล้วครับผม
攻撃しちゃ
หลังจากยื้อยุดฉุดกระชากกันเสร็จ2ไอดอลแห่งอาบิดอสก็ต้องใส่ชุดแบบนั้นไปแสดงอู้ ไอดอลอาบิดอสเอ๊ะเดี๋ยวนะน้องแว่นไม่ใส่แว่น ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นและคุณครูกับมาลีก็ได้แหล่งตัดชุดเป็นที่เรียบร้อยจากโนโนมิ quest แรกสำเร็จแปะมือต่อมาคุณครูกับแม่ชีได้มาที่สำนักรักษาความปลอดภัยเพื่อศึกษาเกี่ยวกับไอดอลแต่คุณตำรวจโดนัทนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะช่วยได้ไหมเพราะว่าชุดกับเพลงพวกเธอไม่ได้เป็นคนทำเองแต่ได้รับสปอนเซอร์มาจากทางร้านโดนัทมีเพียงแค่เรื่องเต้นเท่านั้นที่สามารถพอจะช่วยได้อยู่คิริโนะยังได้เสริมอีกว่าทางร้านโดนัทขอให้พวกเธอไปเข้าร่วมอีเวนต์เหมือนกับว่าเป็นมัสคอตของร้านและยังบอกอีกว่านี่เป็นการบริการเพื่อประชาชนเอาล่ะได้เวลาส่งหน่วยเชี่ยวชาญด้านอาหารไปเจรจากันซะหน่อยแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำคิริโนะได้โชว์สเต็ปที่เพิ่งเรียนมาใส่แม่ชีของเรามันคือท่าอะไรช่วยบอกผมทีและมือปืนยังได้บอกกับแม่ชีอีกว่าการเต้นนั้นคือพื้นฐานของไอดอลและยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินและต้องการดึงดูดความสนใจฉุกเฉินคำนี้เป็นคำต้องห้ามในคิวทอสเมื่อกล่าวคำนี้ออกมามันมักจะแสดงอภินิหารให้เห็นอยู่เสมอ ชิปหายแล้วฟุบุกิไม่ได้กล่าวเหตุด่วนเหตุร้ายตอนนี้มีแก๊งหมวกกันน็อกกำลังเข้าไปก่อความไม่สงบในร้านโดนัทซึ่งแรงจูงใจนั้นก็คืออยากกินโดนัทแบบฟรีๆมันน่าเคกบาลขณะที่ตำรวจนั้นกำลังครุ่นคิดอยู่ว่าจะหาวิธีช่วยยังไงดีแม่ชีสองนัดของเรานั้นก็ได้เข้าใส่โจรก่อนไข่พร้อมกับโชว์สเต็ปที่เพิ่งได้เรียนมาไม่กี่นาทีนี้โจรงงพร้อมยิงคำถามถามแม่ชีไปว่าทำขี้เกลืออะไรคะแม่ชีแม่ชีไม่ตอบและพร้อมมุ่งมั่นที่จะโชว์สเต็ปต่อไปแต่นี่ คือโอกาสที่จะบุกจับโจรได้เวลาเคกบาลให้หลากจำ หลังจากเคกบาลโจรเสร็จฟูบุกินั้นรู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างมากพร้อมกับตอบแทนให้พวกมารีนั้นมาเรียนเต้นกับผู้เชี่ยวชาญเพราะว่ายิ่งคนเยอะยิ่งมีโอกาสที่เธอจะได้อู้งานอย่างเหลี่ยมแต่เหลี่ยมได้ไม่นานครับดูนั่นสิโดนัทเดินได้การเต้นเคลียร์ แปะมือ quest สุดท้ายก็คือเพลงอีกแค่อย่างเดียวเท่านั้นงานนี้ก็จะจบลงแต่มารีนั้นดูเหม่อลอยไปชั่วขณะอาจจะเป็นเพราะว่าเธอเหนื่อยจากการเตรียมงานแต่ยังไม่ทันได้พักเหนื่อยตัวละครอีกคนนั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมาอุทะฮะไม่ว่าคุณครูนั้นจะดูกี่รอบตะแคงดูกี่ทีนี่มันคนละคนกันชัดๆอุทะฮะนั้นได้อยากมาจอยกับตี้แม่ชีเพราะเธอนั้นก็สนใจเรื่องไอดอลเหมือนกันพร้อมกับบอกว่าจะให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดท่าเต้นหรือว่าเพลงเพลงอย่างนั้นเหรอเยี่ยมไปเลยอุทะฮะนั้นได้เตรียมเพลงมาเผื่อสัก 2-3 เพลงเพื่อที่จะไปเข้าร่วมการแสดงในอีเวนต์นี้โดยเฉพาะแต่เธอมาแบบโซโล่เพราะว่าแนวเพลงของเธอนั้นไม่ตรงกับคนในตี้ซึ่งถ้าดูจากการแต่งกายแล้วคงไม่ได้รับอิทธิพลมาจากแฮกเกอร์สาวผู้มีรอยยิ้มสดใสฮิวใจเหมือนยาวิเศษเด็กสาวอัจฉริยะผู้ได้รับการชื่นชมว่างามเหมือนดอกไม้แสนสวยเพียงยืนอยู่เฉยๆก็งดงามราวกับดอกไม้ผาคานั่งก็ยังงดงามเหมือนกับดอกโบตันต่อให้ถอนหายใจก็ยังงดงามเหมือนกับดอกลิลลี่สีขาวบริสุทธิ์สูดยาดมแป๊บ อุดาฮะยังได้บอกอีกว่าทุกคนนั้นมีเหตุผลในการขึ้นแสดงไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่อยากจะสื่อคำที่อยากจะบอกหรือชื่อที่อยากจะเรียกสำหรับเธอแล้วคือการให้ทุกคนนั้นได้เห็นสายฟ้าเวอร์ชั่นลูกบอลดิสโก้ ชักเริ่มไม่ดีแล้วสิแต่ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะผิดหวังเล็กน้อยที่คนที่จะเป็นไอดอลไม่ใช่ครูแต่เป็น sister เอ้าก็นี่งานนักเรียนแต่มารีนั้นได้รีบปฏิเสธเธอแค่ต้องการช่วยเหลือมิเนะกับซากุระโกะเพียงเท่านั้นอูทาฮานั้นได้นัดมารีไปที่ร้านคาราโอเกะเพื่อที่จะหาเพลงที่ใช่ให้กับเธอกันมารีนั้นจึงได้รีบล่วงหน้าไปก่อนจึงเปิดโอกาสให้คุณครูและอุทาฮาได้คุยกันและก็คิดเหมือนกันว่าดูๆแล้วมารีนั้นก็อยากจะเป็นไอดอลเหมือนกันแต่แค่ว่าเจ้าตัวนั้นไม่รู้ตัวแต่ก่อนที่อุทาฮานั้นจะตามไปสมทบกับมารีอุทาฮานั้นได้ขอร้องให้เซนเซนั้นช่วยฟังเพลงที่เธอเลือกมาหน่อยเอาละได้เวลารับเมโลดี้เข้าโสตประสาทดูเหงื่อที่หยดนั่นสิครับบอกได้เลยว่ามีแฮกเกอร์เป็นผู้อยู่เบื้องหลังแน่นอนชัวร์วันต่อมามารีนั้นได้มาส่ง quest ให้กับ2ไอดอลทั้ง2คนนั้นไม่คิดว่ามารีจะทำถึงขนาดนี้พวกเธอรู้สึกมีไฟในการเป็นไอดอลกันแล้วพร้อมกับบอกมารีว่าให้ไปพักผ่อนได้แล้ว เพราะว่าพวกเธอนั้นรู้ดีว่ามารีนั้นเหนื่อยแค่ไหนกับการเตรียมแผนงานในครั้งนี้พวกเธอนั้นจะรับช่วงต่อเองมารีไม่ได้พูดอะไรมากขอให้ทุกคนนั้นโชคดีและเดินออกไป พูดแบบนี้มีพิรุษนะหลังจากที่เธอนั้นได้เดินออกมาแม่ชีที่แรงเยอะก็ได้ส่งข้อความมาบอกเธอว่าตอนนี้งานที่พวกเราจะต้องทำนั้นเสร็จสิ้นหมดแล้วจึงทำให้มารีนั้นว่างและรู้สึกมีความแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องไอดอลขึ้นมาตัดมาทางด้าน2ไอดอลที่ตอนนี้นั้นกำลังถกเถียงกันอยู่ว่าการซ้อมของพวกเธอนั้นมันไม่คืบหน้าไปไหนเลยแม่ชีนั้นได้แนะนำอัศวินให้พวกเรานั้นใส่ชุดพละแทนที่จะใส่ชุดไอดอลเพื่อให้สะดวกสบายมากขึ้นกับการซ้อมแต่อัศวินนั้นเห็นต่างพร้อมกับบอกอีกว่าซ้อมให้เหมือนปฏิบัติปฏิบัติให้เหมือนซ้อมหรือพูดง่ายๆก็คือวันจริงใส่ชุดไหนวันซ้อมก็ใส่ชุดนั้นแหละเพื่อสร้างความคุ้นชิน genius สุดๆแต่แม่ชีนั้นกำลังกังวลเป็นอย่างมากเพราะว่าการซ้อมของพวกเธอนั้นมันไม่คืบหน้าไปไหนเลยเราควรต้องให้น้องส้มมาช่วยอีกแรงไหมอัศวินนั้นได้เขกกระบาลแม่ชีไปและบอกว่าพวกเราต้องพึ่งพาตัวของพวกเราเองเพราะคุณครูกับมาลีนั้นทำมาเพื่อพวกเรามามากพอแล้วเข้าใจสุดๆหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้คิดอีกว่าวงของพวกเธอนั้นควรที่จะมี leader เพื่อที่ไม่ให้สมาชิกของในกลุ่มนั้นกระจัดกระจายและกำกับให้ทุกคนไปในทิศทางเดียวกันทั้งสองคนจึงได้หยุดการซ้อมแต่เพียงแค่นี้ก่อนเพื่อที่จะรวบรวมความคิดในการตัดสินใจว่าเราควรเลือกใครเป็นหัวหน้าดีครับแต่เดินไปพูดไปมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ ชิปหายแล้วไงคุณครูไม่ได้กล่าวตัดมาทางอีกด้านหนึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำชาและแยมโลนั้นกำลังเพลิดเพลินกับบรรยากาศที่สุด fresh และเธอนั้นก็มีความคิดที่ว่าอยากจะไปหาเพื่อนจิ้งจอกที่มีเสียงแล้วกับนางฟ้าที่แรงเยอะกว่าแม่ชีแต่ยังไม่ทันที่เธอนั้นจะได้ลุกออกจากเก้าอี้ผู้ดูแลสภาน้ำชานั้นก็ได้กระแทกประตูเข้ามาพร้อมกับแจ้งข่าวอีกว่าแม่ชียิ้มสวยกับหัวหน้าบรรเทาทุกข์กำลังจะประกาศศึกเพื่อหาผู้นำร่วมในอีก2 ชั่วโมงข้างหน้าโว้วโว้โว้ใจเย็นนะนางงี้จังฟังหูไว้หูครับแต่ก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะนางงี้จังนั้นมีประสบการณ์มาแล้วเกี่ยวกับการเข้าใจคนผิดจากเนื้อเรื่องหลักฉะนั้นเราควรถามความจริงกับเจ้าตัวไปตรงๆเลยเก่งมากนางงี้จัง ชิปหายแล้วตัดมาทางด้านคุณครูนั้นที่กำลังชมงานอย่างเพลิดเพลินโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าภัยอันตรายนั้นกำลังใกล้มาหาตัวแล้วโดดงานมาเที่ยวแม่ชีกำลังแว้นมา พร้อมกับบอกให้คุณครูนั้นมาที่จุดนัดพบแล้วจะบอกรายละเอียดที่หลัง มาลีได้มารับคุณครูพร้อมกับใส่เกียร์หมาอย่างเต็มสูบเพื่อที่จะไปยับยั้งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด อีเวนต์นี้แม่ชีโคตรโหด ตัดไปยังจัตุรัสทรินิตี้กันบ้างตอนนี้ทุกคนได้เข้ามายังพื้นที่ที่กำลังจะเกิดศึกตามข่าวลือที่ได้กันมาปากต่อปากว้าวฮานาโกะชุดปกติในระหว่างที่ทุกคนนั้นกำลังงงกันอยู่ว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นสภาน้ำชานั้นก็ได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้เป็นที่เรียบร้อยนางฟ้าแรงเยอะจึงได้ทำการวิเคราะห์อย่างแม่นยำและบอกกับนางงี้จังไปว่าเรื่องทั้งหมดคงจะเป็นกันปากต่อปากจนข้อมูลนั้นบิดเบือนแน่ๆคิดไปที่นั้นนางงี้จัง มันต้องอย่างนี้ดิแต่นางิจังนั้นยังไม่ปักใจเชื่อว่านี่คือเรื่องเท็จพร้อมกับจะคอยดูสถานการณ์ไปก่อนนางงิจังยังบอกกับนางฟ้าอีกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นมาจงเรียกร่างนั้นออกมาซะแคทพาลุเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่นานนั้นซากุระโกะกับมิเนะก็ได้ออกมาตามเวลานัดแล้วได้คิดเรื่องเกี่ยวกับหัวหน้าวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ทั้งสองคนนั้นรู้สึกแปลกๆว่าทำไมคนเยอะจังเรานัดกันแค่สองคนไม่ใช่เหรอครับนี่แหละหน้าต่างมีรูประตูมีช่องนางิได้ถือคติเปิดก่อนได้ปูดถามไปว่ากำลังคิดจะทำอะไรกันอยู่ซึ่งมิเนะนั้นได้ตอบกลับมาว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับคุณค่ะคุณนางิสะนางิสะได้แสดงสายตาที่พร้อมบวกอย่างสุดๆพร้อมกับกำลังจะเปิดใช้งานปีศาจกอริลล่าขึ้นมาด้วยเนตรแห่งแยมโลนั้นจึงทำให้มิกานั้นไม่มีทางเลือกพร้อมจ่อปืนไปยังสองไอดอลด้วยสัญชาตญาณของคนในคิวทอสจ่อมาจ่อกลับไม่โกง ชิบหายแล้วแต่ยังก่อนทุกอย่างจะไม่จบแบบนี้เพราะแม่ชีสองนัดและผู้ใหญ่โดดงานได้มาถึงที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับควบคุมสถานการณ์มาลีกับคุณครูนั้นได้ขอให้ทุกคนใจเย็นๆไม่งั้นจะเรียกท่านประธานมาทุบกระบาลทีละคนนางงิสะจึงจะเริ่มอธิบายเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นแต่ซากุระโกะกับมิเนะนั้นรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะมีประสบการณ์จากเนื้อเรื่องหลักมาแล้วจึงได้ชิงตัดหน้าไปคุยกับมาลีทายาทเอสเคนเนดีและบอกกับเธอว่าอยากให้เธอนั้นช่วยมาเป็น leader ของวงเราหน่อยมาลีนั้นตกใจคุณครูตกใจนางงิสะก็ตกใจ fake news อะโบที่ผ่านมา2ไอดอลนั้นได้เอาแต่สนใจการฝึกโดยที่ไม่สนใจความรู้สึกของมาลีเลยทั้งสองคนนั้นเลยอยากจะขอโทษเพราะมาลีนั้นสนุกกับการเตรียมแผนงานมากกว่าพวกเธอทั้งสองคนซะอีกมาลีนั้นจึงเหมาะที่จะเป็นไอดอลและตอนนี้มาลีก็ได้เป็นไอดอลของพวกเธอทั้งสองคนไปแล้วเป้าหมายของพวกเธอทั้งสองคนนั้นยังคงเหมือนเดิมจึงจำเป็นต้องมี leader และตอนนี้มาลีนั้นก็ได้รับความไว้วางใจจากเหล่านักเรียนมากมายและซิสเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นมาลีช่วยมาเป็นไอดอลกับพวกเราด้วยเถอะและที่พวกเธอนั้นได้นัดเจอกันในวันนี้เป็นเพราะเรื่องวงไอดอลไม่ได้จะมาทุบกันแต่อย่างใดแต่มาลีนั้นยังกังวลอยู่ว่าเพลงก็แยกร้องแค่2คนแล้วชุดสำหรับมาลีก็ไม่มีแต่ไม่ต้องกังวลไปถึงแม้จะชอบอู้งานแต่ผู้ใหญ่อย่างผมก็ชอบเผื่อไว้ก่อนเสมอพร้อมกับบอกว่ามาลี ถ้ามีสิ่งที่อยากทำก็บอกไปตรงๆเลย โอเคมาลี say yes ได้เวลาตั้งวงไอดอลเอาละครับได้เวลาไปรับชมการแสดงไอดอลกันแล้วที่ช่องทาง YouTube ครับผมเดี๋ยวผมบินหลังจากที่แสดงเสร็จมาลีได้อำพรางใบหน้ามาหาเซนเซพร้อมกับจะมาขอบคุณกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอีเวนต์นี้ด้อมน้องส้มฟินจิกหมอนขาดแน่แต่ในขณะที่มาลีนั้นกำลังหยอกล้อกับเซนเซอยู่ก็ได้มีหญิงสาวสองท่านที่ปิดหน้าด้วยหน้ากากที่สุดแสนจะตามเทรนด์เข้ามาทักทายตามกระแสสุดๆมันเป็นของขวัญที่คนในชมรมของพวกเธอนั้นได้เตรียมมาให้พวกเธอถือว่าได้ทำเป้าหมายที่จะเข้าถึงทุกคนได้อย่างสำเร็จแล้ว เก่งมาก ทั้งสองคนนั้นก็จะมาขอบคุณเซนเซกับมารีด้วยเหมือนกัน ที่ทำให้มีวันนี้ และมีเรื่องอยากจะขออนุญาตมารีอยู่ เฮ้ย เอาล่ะครับ ในฐานะผู้ใหญ่ เราต้องเลือกคำตอบที่ดีที่สุดและไม่เป็นภัย แต่ในเมื่ออีเวนต์นี้ปูบทแบบไม่คาดคิดมาให้เราชมขนาดนี้ มันก็คงไม่เป็นไรที่จะปิดบทแบบไม่คาดคิด มิเนะช็อกซากุระโกะช็อกคุณครูช็อกคายโยโกะก็ช็อก ยังอยู่น้องส้มได้ทำสีหน้าที่เป็นมิตรสุดๆ พร้อมกับถามไปอีกว่ายังมีรูปแบบนี้เหลืออีกไหมคะซากุระโกะจึงได้ตอบไปว่ายังเหลืออยู่ที่สำนักงานของเธอ น้องส้มนั้นได้ยื่นคำขาดให้กับหัวหน้าแม่ชี ให้ทิ้งรูปทั้งหมด อย่าให้เหลือแม้แต่ใบเดียว พร้อมกับส่งยิ้มที่แบบมีเงาซากุระโกะ understand รีบไปเคลียร์รูปอย่างไวเสียดายรูปจังเลย คุณครูได้กล่าว มารีนั้นได้บอกกับคุณครูว่า อยากให้เรื่องทั้งหมดนั้นมันจบไปพร้อมกับงานวันนี้ เพราะเธอจะต้องกลับไปเป็นซิสเตอร์เหมือนเดิม ถ้ายังมีสิ่งแบบนี้อยู่ มันจะกวนใจเธอได้ พร้อมกับทำสายตาที่มีพิรุธสุดๆ และมอบ service เล็กๆ ให้กับคุณครู ยังมีรูปที่ยังไม่ได้โดนฉีกดอมน้องส้มช็อกคาจออ้าวเดี๋ยวนะเอารูปหายไปไหนเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็นจบอีเวนต์ไอดอลครับผมบ๊ายบายครับผม